อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
เฮ้ย มาดิ โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆมิรักชาวทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ผมเอเอเอีกละนะครับ อืม ก็วันนี้มาเล่นเป็น Hayate นะครับผม จับ carry บ้างนะครับ เดี๋ยวจะเบื่อกันสักก่อนน้องๆ โอเคครับ ก็ต้องขออภัยในเรื่องของการเล่นตำแหน่งอื่นด้วยนะ บางทีผม ผมไม่เล่น support ผมไม่เล่น mage นะครับ สองตำแหน่งนี้ผมจะไม่จับเลยนะ เพราะผมเล่นไม่เป็นนะครับ คือผมเน้นแบกกับน้องๆ เออ ถ้าเกิดผมไปเล่นตำแหน่งอื่นแล้วแบบเล่น support แล้วเจอ carry แบบไม่แบกมันก็ไม่ไม่สนุกอะครับ มันหัวเสียนะ พี่ก็ต้องมาแบกเองนะ โชว์ความโชว์ความโม้ไปอีกทีหนึ่งนะครับน้อง <laughs> ก็นี้ชนเลนกับลาวิวนะครับผม เขาเหมือนเขาจะหยิบตัวมาแก้ทางแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเวอร์เวอร์ แล้วไงอะ เทนไม่ให้มึงฆ่ากูหรอกครับน้อง อย่าห้าวกับพี่ เดี๋ยวรอนะครับ รอเทนถ่ายมาสวยๆนะ มาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายละ โอเค อืมเมื่อกี้นาคอมน่าจะ ulti อยู่นะ ถ้ามันไม่ ulti เทนน่าจะถ่ายเข้าป้อมแล้วมันน่าจะตายนะครับเมื่อกี้ ผมรอลำแล้ว เออ จริงไม่ได้หนีด้วยนะ บอกตรง ไม่ได้หนีนะ แต่ไปคนแรกเลยนะครับ โอเคว้าวกลับบ้านก่อนนะ เติมเลือดก่อนนะครับ เดี๋ยวตายฟรีนะ อืม ไม่กลับดีกว่าวะ ปิดใจละ เสียดาย wave นะครับ wave นี้มันชนป้อมนะ ผมน่าจะเคลียร์ได้อยู่นะครับ เฮ้ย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 เอาดิ เออ อย่างเงี้ยสวย บับมาดิ มาดิกูลำ แตกหนึ่ง แล้วไง แล้วไง มาหลอด เฮ้ย ฟิกเหรอ ฟิกไปไหนล่ะน้อง พี่วิ่งเร็วอย่างดินจาครับ มาดิ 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 อะไร มีเกาะแล้วไง กู true damage ครับน้อง เฮ้ยลีเลียลีเลีย ฮัลโหล ไหวปะเทน เฮ้ย อือโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น กูอะใจเย็นน้อง โอ้โห แม่ง flick มา skill ใส่ผมนะครับ ถ้ามันไม่ flick มานี่ผมไม่ตายนะเว้ยโหเกือบสวยละโอเคครับ แม่งไม่น่าเลย ไอ้พวกมึงจะย่ำยีเลนกูเกินไปละเพื่อน เอาดิเออสวย เออลิเลียมาอีกละโจทย์เก่านะ แต่แม่งเจอผมอะ ก็เล่น Hayate ไม่มีอะไรมากนะครับมันเป็นตัวแบบพวกแก้ทางตัวพิวๆนะ แก้ทางนะที่นี้ก็คือแบบมันตัวมันจะเล่นง่ายกว่า carry ตัวอื่นๆนะครับมันจะสามารถ split push ได้อะไรได้นะครับ มีจังหวะหลายจังหวะในการแบบพุ่งเข้าพุ่งออกนะ ก็พยายามใช้ skill ดีๆนะครับแล้วก็ใช้ skill ให้โดนนะหลักๆอ่ะเออไม่งั้น stamina มันจะไม่เด้งขึ้นมานะครับไอ้หลอดขาวๆอ่ะ เพื่อนๆคงเล่นไปแล้วล่ะผมก็คงไม่ต้องสอนอะไรมากมายนะครับ ก็มาเล่นแบบดูเป็นเรื่องของการเดินเกมแล้วกันนะว่าผมเล่นประมาณไหนนะครับเฮ้ยเอาเดยังไงนะคอสยังไงไปไหนอืมผมจะยังไม่ลำดีกว่านะปล่อยมันไปนะครับ รอนะครับจังหวะสวยๆนะ มาดิ โอเคอย่าเพิ่งลำนะครับจังหวะนี้มาดิ ลำมืดเป็นไงแตกไปสอง เวอร์นะน้อง ได้กลางปะน่าจะได้ปะวะ เฮ้ยมาหลอดมาหลอดมึงอะไรของมึงวะเออ เออเป็นไงล่ะ เอ้ยอันเนี้ยอันเนี้ยผมต้องถอยละอันนี้ต้องถอยละ โถเมื่อกี้มาหลอดเจอ เจออะไรนะนกกระจิบผมยิงไปนะครับจิ้วจิ้วนะ <laughs> กลับบ้านกันนะครับผม ว่าไงลาวิวไม่การบ้านเหรอน้อง มาแก้ทางพี่ยิงเบ้า การบ้านได้ป่ะน้องเออเรานะครับเรา เอาดิเพื่อนเพื่อนกูถ่ายละเพื่อนกูถ่ายละ ไปไหนกูรำกูตามสุดอือกูเอาให้ตายกูเอาให้ตายกูเอาให้ตายกูบอกแล้วกูเอาให้ตาย แล้วกูก็จะตายไปรายต่อไปนะดูทรงละเอ้ยวิ่งวิ่งแง่ก่อใจเพื่อนนะ <laughs> วิ่งกับพี่ตูนละ โอเคเพื่อนมังกรได้ป่ะครับ ฮัลโหล อ่าชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นชูริเคนนะ ผมจะขึ้นเป็นเอ่อ ไอไอดาบม่วงๆที่ขึ้นสลิกสติงนะครับแล้วก็ชูริเคนนะแล้วผมก็จะยังไม่ขึ้นคีนะครับ จะออกเป็นขวานโซโลก่อนนะ ก็คือแบบเอา อ่าอะไรเขาเรียกชูริเคนอีกอันหนึ่งมาเพื่อช่วยในเรื่องของ อ่าความเร็วในการโจมตีเออเพื่อทำให้ skill ดาวกระจายมันปาเร็วขึ้นนะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าเพื่อนๆจะออกอะไรก่อนนะครับแต่ผมจะออกประมาณนี้นะ มันอาจจะเสียตังค์ฟรีๆแหละแต่ผมแบบอยากขึ้นชิ้นอื่นก่อนเนี่ยที่ไม่ใช่ชิ้น อ่าพวกคีนะครับ ผมถนัดแบบนี้นะแล้วแต่เพื่อนๆเล่นนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นขวาแล้วกันนะ เอาแล้วกูไปกดซื้อถุงมือคีโอ้ จะรู้อ่ะ <laughs> โอเคไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ ไอ้เพื่อนเล่นเปล่าจังหวะเนี้ยเล่นเปล่าเด็กช่างเขาถามกันเว้ยเล่นเปล่าน้อง เฮ้ยเคลียร์ wave นะไม่รอเพื่อนนะครับ เขาเรียกว่า carry เห็นแก่ตัวน้องเออเดี๋ยวผมเซ็ตขวานไปเลยนะจะได้ไม่ต้องพลาดซื้อ item หมื่นนะครับเมื่อกี้ไปกดซื้อถุงมือเฉย ยังไงอะยังไงอะ ยังไงนะขอแตกหนึ่ง ได้เปล่าถอยถอยเพื่อนถอยถอยเฮ้ยอันนี้ได้นะอันนี้ได้นะแต่ไม่มีใครงัดให้นะ ถ้ามีคนแบบเอ้ยเฮ้ยสวยโอ้โหแม่งกดล้างเมื่อกี้เทนแม่งเล่นอย่างดี โอเคครับไม่เป็นไรนะ ใจเย็นนะทุกคน ก็เล่น Hayate นะครับ ตัวตาไหนแบบ มันอยู่ที่ฝีมือการเล่นด้วยนะอันนี้ผมผมก็ไม่ได้บอกว่าผมเก่งเว้ยแต่ว่าผมจะพูดประมาณว่า เออ เล่น Hayate มันเป็นตัวละครที่ป่วนมากนะครับแยกดันได้เลยนะเอ้ยเวอร์นะ เวอร์กูลำแม่งเลยละกันแตกไปนะครับผม เวอร์ โหยเอเลนดอร์แม่งแบบตอนนี้มันจะมาไอ้นี่ผมมาเนี่ยแย่งซีนผมเปล่าวะ ดูทรงแล้วมันอาจจะแย่งซีนผมมันเนี่ย เดี๋ยวก็ดูอะน้องโอเคผมก็จะฟาร์มไปเลยนะครับ เน้นแยกดันแยกฟาร์มนะครับ Hayate นะ ตอนนี้ผมกดมากับเพื่อนนะครับกดมาอิลูเมียโอ้ยโอ้โหกูโดน แม่งยิงมาจากมหาสมุทรแปซิฟิกนะ อันนี้กูอยู่ทะเลอ่าวไทยมึงยิงมาโดนกูได้ไงวะไอ้น้อง ไกลเกินโอเคครับ ดีนะไม่มีใครมาเติมนะเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวผมจะฟาร์มไปเลยนะครับ เพื่อความรวยนะครับเล่น Hayate ต้องรวยนะทุกคนบอกเลยต้องรวยนะ ส่วนมากถ้าเล่นแล้วรวยนะคือเทพทุกคนนะโดยเฉพาะผมน่าจะเทพสุดละเออจริง คนอื่นก็เล่นตามผมแหละดูทรง <laughs> โคตรขิงเลยกู แน่ว่าไงน้องสาว ว่าไงน้องสาวเฮ้ยผมเห็นนาคอสอะไหนดูดิมันแก้ทางนาคอสจริงเปล่ามาเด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 ไปไหนไปไหน กูลำอื้อหือจะพุ่งไปไหนน้อง มึงจะพุ่งไปไหนน้องกูก็มีพุ่งครับ พะโท เฮ้ยมันแก้ทางจริงเว้ยเฮ้ย อันนี้ผมผมไม่ได้รู้เรื่องเรื่องของการแก้ทงแก้ทางนะผมก็ไปอ่านมาจากในแบบเพจ Facebook ของกาลีน่าอะไรเงี้ยที่เขาขึ้นมานะผมก็เพิ่งรู้เนี่ยมันแก้ทางนาคอนนะ แต่แบบส่วนตัวผมก็ไม่ได้สนใจหรอกนะครับแต่ แต่บางทีเราศึกษาไว้หรือเรารู้ไว้ก็ดีนะเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยอือหือหนูก็เทนจะเกี่ยวมาได้นะครับ โอเค แหม wave นี้ของพี่ครับน้องผมขอด้วยแล้วกันนะ เล่น Hayate นะครับพยายามเล่นแบบเคลียร์ wave ให้หมดนะวิ่งได้วิ่งเลยนะครับมาดิมาดิมาดิ เฮ้ย กูไปปล่อย skill ใส่ป้อมเฉยเลย กะจะเอาป้อมไงไม่กะเอาคนหรอกเออแต่เผอิญแม่ง skill มันไม่โดนป้อมไงน้องเฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรอะแถเออกูแถแป๊บ โอเคครับก็พยายามอยู่ ผมจะเฝ้าเลนนี้นะจะไม่ค่อยเดินไปไหนนะครับ ต่อไปผมจะขึ้นคลิปคีย์ใหญ่นะ คลิปเซนตินะให้เดี๋ยวเรารอ เออรออีกทีเออมึงพุ่งสองทีมึงก็ตายดิครับลิกเตอร์ มาเด มาเด พูริไฟลำอืมยังไงนะครับมาเด็กกูให้สองแตกไปสองนะ อีกตัวเบ้าอิลูเมียอิลูเมียบ้าอิลูเมียทีมกูลิเลียนาเออกูหลอนละโอเคครับเป็นไงล่ะก็แตกไปสองอะน้อง เออเพื่อนเพื่อนเพื่อนถอยดีกว่ามั้งถอยดีกว่ามั้ง ถอยดีกว่ามั้งไอ้อันนี้น่าจะได้ อันนี้น่าจะได้มาเลย กูสุดเลยแล้วกันกูสุดเลยแล้วกัน เฮ้ย โอเค ได้ป้อมสองมานะครับเมื่อกี้ เกือบเกือบได้ลิเลียนะลิเลียนพุ่งหนีผมนะครับมันกลัวความเทพของ Hayate พี่อะน้องเออ ผมก็จะตัด wave ให้หมดเลยนะนะคงนาคอส buff ฟง buff ฟ้าไม่ต้องเอาอะครับ ว่าไง อืมเมื่อกี้ถ้าแวนการ์ดยังไม่ตายนี่ผมโดดใส่ละอุ๊ย ได้น้อง มาดิ เฮ้ยผมผมจะตายนะ ใจเย็นเพื่อน มึงก็สุดกันเกิน มึงก็สุดกันเกินนะครับโอเคน่าจะได้ป้อมบนปะเพื่อน แต่ฝั่งนู้นแม่งอยู่ครบดิสกง skill ครบนี่นี่ skill รอเลยนะ แบบมีวงอย่างงี้ก็สบาย Hayate นะครับผมตัวไหนก็แล้วแต่นะตรง stun อะไรอย่างเงี้ยถ้ามีวงโดดมาอย่างงี้ก็คือรอโดดลงมาก็ stun แค่นั้นเองนะ แก้ทางง่ายๆนะครับเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้น้อง มือใครมันจะไวกว่ากัน มึงจะเอากูเหรอ ยากไอ้น้องมึงต้องไปฝึกมาอีกประมาณ อ่าสามแสนล้านภพสามแสนล้านชาติอยู่นะน้อง <laughs> โอเคได้ป้อมนะเฮ้ยเพื่อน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 เทนมึงต้องถอยละเลือดมึงแค่นี้มึงต้องถอยละ อืมแต่สกอร์แม่งโดดจัดนะ โอเค ยี่สิบสองต่อหกโอ้โหโคตรเวอร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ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  เอาดิ กูลำหน่อยแล้วกันไปไหนโอ้โหอีลูเมีย ไอเวนไอเพื่อนไอเพื่อนเวนผมนะครับ แม่งมาลาดผมไปละ <laughs> เข้าใจ feel คนที่โดนลาดนะ แบบไล่อยู่ตั้งนานนะเออไอ้นี่แม่งเดินมาตีสกิดทีนึงแตกเลยโอเคครับผมก็ขายนี่ทิ้งนะแล้วก็อาจจะซื้อตายเกิดนะครับตอนนี้ ก็คงต้องเป็นตายเกิดแล้วแหละเออ ยังไงอะยังไงอะเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอะไรอะไร ดีกูไม่ตายเพื่อนกูถอยก่อนนะ หรือกูจะเอ็นได้ปะเฮ้ยเออกูต้องถอยละต้องถอยจริงละต้องถอยจริงละไม่ถอยตายนะครับ โดนปาดทีเดียวตายเลยนะถอยดีกว่านะครับ โอเคกูก็ยังมีอารมณ์มาตัดเวฟเออโหเดี๋ยวเพื่อนกูตายหมด นี่ไง จังหวะจบดีๆสวยๆไม่ชอบนะครับทีมผม ไม่ใช่ทีมผมอย่างเดียวหรอกผมด้วยแหละเออผมออกเดอะบีดมานะไม่อยากกลับบ้านว่ะ โอเคครับจะได้ฟาร์มแบบต่อเนื่องหน่อยนะครับผมก็ตัด creep ตัด curve หมดเลยนะ เอรันดอร์คงไม่ว่าอะไรนะครับพี่ขอแดงแล้วกันนะครับ โอเคนะ รอนะครับดักรอแถวนี้นะ แน่น้องมาดิเฮ้ยผมจะลำใส่ลาวิวน่าจะไม่รอดมาดิโอ้โห โอ้กู อุตส่าห์ซื้อเดอะบีดมาเมื่อกี้กะจะลำสวนลาวิวนะ แม่งลาวิวไม่เดินตามมาชิบหายเอ้ย เต็มคาราเบลเลยกู อืมสวยแล้วนะตอนนี้ ทีมนู้นเขาก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับ นี่ไงชิบหายของจริงนะทีมกู เป็นไงล่ะมึง <laughs> จบดีๆไม่ชอบกันนะเฮ้ยโอเคได้อยู่ มาเลยไอ้น้อง เลือดแค่นั้นอย่าห้าวกับพี่นะครับ เดี๋ยวกูปาชูริเคนเจาะกะโหลกแม่งเลย ไอ้ซาดโอเคครับ ก็เดี๋ยวผมแบบ ขึ้นตายเกิดก่อนนะทุกคนเอาความชัวร์นะครับตอนนี้เริ่มแบบเล่นมากไม่ได้แล้วนะ ต้อง safe safe แล้ว <laughs> เล่นเยอะเกินนะครับจะแพ้เอา เอาแล้วไงสกอร์เริ่มแบบ สูสีแล้วนะ โอเค ยังไงดีแน่นะคอสไอ้นี่มันพิ้วเหรอ มาดิเดี๋ยวผมจัดเองผมจัดเองผมจัดเองอะไรมึงไปไหน กูถามแค่นั้นแหละมึงไปไหน ไอ้น้องกูยังไม่ได้แดนสักที จะเอาอะไรไปรอดล่ะครับ นี่นะเยสอง carry เขายืนข้างกันครับผม โอเคนะ ได้ wave ป่ะวะ เดี๋ยวก็เกิดอีกกี่นาทีแล้วเนี่ย อีกแป๊บเดียวนี่หว่า อีกสิบแปดสิบเก้าวิโอเค รอนะครับเพื่อน ได้ป่าวะ ไม่เอาชัวร์หน่อยเหรอโอเคไม่เป็นไรเพื่อน เฮ้ยผมก็อยากได้ก๊อตนะเว้ยผมอยากเอาชัวร์นะเว้ย โอเคถ้าเพื่อนจะเล่นผมก็พร้อมเสมอครับมึงเปิดกูใส่แค่นั้นแหละ แล้วกูเอาสุดเลยนะอืมไม่โดนโอเคจังหวะนัวมาเด ปับปับปับแตกหนึ่งมาหลอดแตกไปแล้ว ยังไงลิกเตอร์ แตกสองกูลำอืมแตกสาม แตกสี่อืมกูโหดเกิน นี่ถ้ากูไม่แบกมันไม่ชนะหรอกบอกตรงเออ <laughs> จบเกมก็ขิงเลยนะกู โอเคครับก็จบไปแล้วนะกับการเล่น Hayate นะครับผม จากเกมนำก็กลายเป็นเกมตามแบบงงๆนะเออ <laughs> ทำเป็นเล่นนะโอเคครับก็ Hayate ก็ประมาณนี้ครับ อ่าสำหรับผมผมมองว่านะ Hayate มันแก้ทางตัวพิวๆไหมก็แก้ทางอยู่นะครับมันทำให้เล่นง่ายมากกว่า carry ตัวอื่นนะ คือตัวอื่นมันไม่มีโอกาสได้เล่นแบบเนี้ยเออถ้าเป็น Hayate มันแบบ มันมี skill ซิกซงซิกแซกอ่ะเออ แต่ที่ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับ skill play ของเพื่อนๆแต่ละคนด้วยนะครับผมก็เล่นประมาณนี้นะ Hayate สำหรับผมนะผมก็เหมือนเดิมไม่ได้เก่งอะไรนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกด sub ให้ผมด้วยนะตอนนี้ใกล้จะห้าร้อย sub แหละเออจะได้พันไวๆนะครับสวัสดีครับ